นี่อันนี้ธรรมดา โอ้โห ธรรมดานี่ก็จะ
มาโลกมา
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวมาแล้วครับ 7:17 น.ฮะ นี้ผมมาอยู่ที่บริเวณ ถนนอรุณอมรินทร์ฮะ ตรงนี้ปากซอยอิสรภาพเท่าไหร่ล่ะ แน่นอนฮะ วันนี้มีธุระมาคุยกับ เจ๊รัตเนาะ อยู่ที่นี่ฮะ อิสรภาพ โอ้โห อรุณอมรินทร์ ไม่ใช่อิสรภาพอรุณอมรินทร์16ฮะ ซึ่งเห็นสีทองทองประตูวัดนั่นคือ วัดระฆังตรงไปก็ แยกศิริราชฮะ มีนัดกับเจ๊รัตน์วัดระฆัง มาคุยธุระ <laughs> แล้วก็คงไม่ใช่ธุระเรื่องอื่นใดหรอกครับธุระเรื่อง จะไปถ่ายคลิป ตรงไหนอะไรยังไง เจ๊รัตน์นี่ก็เป็น หน่วยเหนือนะ ที่ชี้เป้า ว่ามีอะไรดีมีอะไร อร่อย แนะนำช่องเราเหมือนกัน แต่ไหนๆมาแล้วอ่ะ แล้วก็ห่างหายไปนานเนาะ เพราะว่าร้านเจ๊รัตน์เนี่ยเขา ขายเฉพาะวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตอนนี้ไอ้เสาร์อาทิตย์ไอ้หยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ผมก็จะไม่อยู่อะสิก็เที่ยวไปไม่กลับบ้าน ก็ไปทางนู้นทางนี้ ไม่ได้กินสักทีคิดถึงเลือดหมูบางทีไปตามจังหวัดต่างๆก็ คิดถึงข้าวเลือดหมูบางทีไปกินแต่ไม่ได้ถ่ายนะก็ไม่สะใจอ่ะไม่สะใจเหมือนกับ มากินของเจ๊รัตน์ ยังเช้าอยู่นะเห็นมีนักวิ่งใส่เสื้อสวยงาม ไหนๆมาแล้วไปเดินไปสั่ง ข้าวเลือดหมูกินไปเยี่ยมเยียนไต่ถามสารทุกข์สุขดิบดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ขายดีเหมือนเดิม
ขายดีค่ะ
<laughs> วันนี้วันศาสตร์จีนด้วยนี่
ใช่ค่ะ
วันนี้วันศาสตร์จีน
ออเดอร์เยอะค่ะ
ออเดอร์เยอะเลยใช่ไหมมีสั่ง ออเดอร์ไปส่งที่ไหนต่อไหน
สั่ง อยุธยา10แล้วก็
ใครจะเอาไปอยุธยาเนี่ย
เดี๋ยวมีคนมารับ
เดี๋ยวมีคนมารับ
ใช่แล้วก็สอนอท่าข้ามอีก8
แสดงว่าเดี๋ยวนี้ Delivery ได้ ถ้าสั่งจำนวนมากๆก็ไปส่งให้ได้
ให้เขาไปจ่ายปลายทางเลยค่ะ
ไปจ่ายปลายทาง
เก็บเงินปลายทาง
อ้าวงั้นจะพอพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยว FC ได้ยินแล้ว จะสั่งมั่งแหละอาจจะอยู่ไกลแต่เดี๋ยวฉันมีจังหวะจะสั่งทีละเยอะๆ
ได้ ไม่
ถ้าส่งอย่างนี้ต้องสั่งขนาดไหนถึงจะ
ตั้งแต่ถุงสองถุงก็ให้เขาจ่ายค่ารถเอง
ส่ง โอเคจ่ายค่าส่งเองเนาะแต่เรามีพนักงานส่งให้
อ่าฮะ ได้ค่ะ มีค่ะ
บอกเบอร์มา
065-837-7194
นี่ครับ
อันนี้สอนอท่าข้ามเดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้ว
เจ สักพักก็จะมาเอาไปแล้ว
อยุธยา8 โมงเขาจะบอกเวลาก่อนไงว่ามากี่โมง
อยุธยามารับ8 โมง นี่หม้อที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หม้อสองนี่หม้อสามแล้วกัน
เนี่ยนี่หม้อ2นี่หม้อ3แล้ว
ใช่
เอามาดู นี่ วันนี้เดี๋ยวนั่งกินที่นี่หน่อยคิดถึง
ได้ค่ะ
นานๆจะอยู่กรุงเทพเวลาไปไหนต่างจังหวัดก็หากินก็ไม่สะใจเท่า
ไม่สบาย
บ้านเรานะ
หมูสับบึ้มบึ้ม
ใช่ แต่อย่าใส่เพื่อให้ผมนะทำเหมือนปกติ
จ้า
เดี๋ยวเขาจะมาพูดว่าหัวกันเวลาอาจารย์มากินก็ ถ่ายแล้วก็ทำให้เห็นเยอะ
อ่า
ๆนี่ฮะ
เมื่อกี้ก็มีรายการมาถ่ายรอบหนึ่งค่ะ
อันนี้ มีรายการมาถ่ายด้วย
รายการอะไร
รายการอะไร
พี่ก็ทำให้หนูทีแล้วหนูก็จำไม่ได้ ดูตรงไหนอะลืม
ดังดังแล้วดังแล้ว
รายการอะไรไม่รู้อ่ะหนูดูไม่เป็น
เขา
รายการ TikTok เหรอ
อ๋อใน TikTok อ่ะ
ใช่ใช่เพิ่งมาลงเมื่อกี้หนูจะเปิดไม่เป็นจาน
เขาไปลงใน TikTok ไม่เป็นไร
ไม่เปิดละ
นี่เนี่ยหมูเนี่ยวันวันกี่สิบโลเนี่ย
เฉพาะหมูสับ35 โลตอนนี้
35 โลที่เราขาย เปิดกี่โมงก่อน7 โมงเหมือนเดิมไหม
ไม่ค่ะตี 5:30เริ่มขายแล้ว
ตี 5 โอ้ยเมื่อกี้น่าจะมาตั้งนานแล้ว
เพราะพอออเดอร์มาเยอะแล้วไงต้องรีบทำ
วันนี้อย่างที่ว่า
อาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์ที่แล้วก็จะเป็น
นี่
ออเดอร์50 ถุง
อืม
ไม่สิ้นถุง
นี่ที่อย่างดังเลยคือเสี่ยงจี้ อ่า นี่ฮะดูผักเขาใช้ตำลึงเนาะ
นี่แยก
ใช้ตำลึงเตรียมข้าวเตรียมอะไรไว้เรียบร้อย อืม แล้วในตู้นี้ก็จะเป็น เดินเข้ามาตรงนี้เนาะรถเก๋งมาจอดซื้อ
อืมลูกชายลูกชาย
นี่ <laughs>
ลูกชายกำลังจะไปสระบุรีเอาไปสระบุรีให้แม่ยาย
เอาไป อืม นี่ในตู้นี่
หัวใจ
หัวใจ อันนี้
ตับเหล็ก
ตับเหล็ก
แล้วก็อันนี้ไส้
ไส้
กระเพาะ กระเพาะหมู
เพาะหมู
อันนี้หมูชิ้นค่ะอาจารย์
นี่ ลูกค้ามาอีกแล้ว
อันนี้ตับค่ะ
ตับ
หมดไหมคะ
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลย
อันนี้ค่ะเส้งจี
<laughs>
ลูก5 ถุง
เรียบร้อยผมสั่งได้ยัง
ได้เลยค่ะอาจารย์
ก็ของผมก็เลือดหมูสับแล้วก็ไส้เสี่ยงจี้
กับไส้เส้งจี
ที่ผมชอบทาน เลือดหมูสับไส้เสี่ยงจี้นี่มาดูแล้วทำไมถ้วยมีหลายสีหลากสีนี่หมายความว่าไง
อันนี้จะเป็นพิเศษอันนั้นธรรมดา
อันนี้คือน้อย
ชามพิเศษ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
สีขาวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้บอกเลย
กระเพาะเอาไหมคะอาจารย์
ไม่เอา
เอาไส้กับอะไรนะเส้นเกี๊ยวหมูสับเนาะ
ไส้กับเสี่ยงจี้ นี่ฮะ ข้าวถ้วยหนึ่งไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าหมูเยอะแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้ว
กินให้อิ่มเลย
ใช่แล้วคิดถึงเสี่ยงจี้ด้วยไปที่อื่นเนี่ยมาชิ้นน้อยๆนี่ ฮะ
แล้วเอาเลือดไหมอาจารย์
เอาเลือดกับหมูสับแหละ ตัวชูโรง
อันนี้จะรักตัวไหนไหมจ๊ะ
ไปนั่งตรงนู้นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
โอเคโอเคจะได้ไม่เกะกะชาวบ้านเขา ก็จะนั่งนานกว่าคนอื่น
พี่ขออาจารย์พิเศษนะ
พอแล้วพอแล้ว
คนอื่นก็จะนอรับตัวนี้ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่
70ค่ะ
70โอเค
ค่ะ
แล้วถ้าธรรมดาเท่าไหร่
ธรรมดา50
ธรรมดา50เนี่ยมาดูไหนไหนแล้วมาดูธรรมดาธรรมดา50โอ้ ข้าวขายถ้วยเท่าไหร่5 บาทเนี่ยมาดู5 บาทข้าว5 บาท เออ แต่ถ้วยผมขอเขาให้ใส่น้อยๆนะเพราะผมจะกิน นี่อันนี้ธรรมดา โอ้โหธรรมดานี่ก็จะ
มาโลกมา
นี่มาแล้ว ทีมส่ง
อันนี้เป็นไปส่งได้ทุกที่ค่ะ
ส่งได้ทุกที่ฮะ
เลือกได้สามมาเนี่ย การนี้ เลือกแล้วลูก แค่ไส้หมูสามค่ะ
อ่า
ทุกอย่างจานหนึ่ง แก้วเดี๋ยววิ่งเข้าไปเอาของไปไหว้ก่อนแล้วลูกให้พี่หน่อยเรียกพี่หน่อยออกมาช่วย
นะวันนี้วันว่าง
แล้วแก้วก็ออกมาเลย ไปเลยลูกไปเลย
เจ๊รัตน์เดี๋ยวยกโชว์กล้องหน่อยนะจะทำภาพหน้าปก โอเค ไปทานครับไปทานกันครับ โอ้โห นี่จะกินหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหม นี่เปิดดูเอาข้าวแค่นี้พอครับ ช่วยน้ำจิ้มมา ซ้อน ตะเกียบ ชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปนี่ <coughs> อยู่ที่ว่าถ้ามาเปิดหม้อใหม่ก็จะ เข้มข้นน้อยหน่อยนะแต่ก็อร่อยแหละ แต่ถ้าหากว่ามาแล้ว หม้อนี้ ตักไปหลายถ้วยแล้วอ่ะอย่างที่เห็นน่ะ เจ๊รัตก็ปั้นหมูลงปั้นหมูลงรสชาติมันก็เข้มข้นอยู่ในหม้อนั่นแหละ หวาน ปรุง โอ้เอาพริกไทยมาใกล้ๆหน่อยพริกไทยพริกไทยพริกไทย น้ำปลาลงไป น้ำตาลนิดนึงเดี๋ยวจะตัดกับเปรี้ยว แล้วผมจะ เน้นเปรี้ยว นี่ครับ คนเอา พริกขึ้นมา3ถ้วยมันใหญ่เนาะช้อนเล็กนะ4ช้อน แล้วก็ สูตรจิ้มของผมคือน้ำตาลกับ นี่ น้ำตาลกับน้ำส้ม พริกไทยลงไป นี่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  นี่ นี่ อร่อยละ ดูใกล้ๆกัน กินกับหมูสับก่อนครับนี่ ซดน้ำกันให้ฉ่ำเลย เนี่ยดู เสี่ยงจี อืม อืม เด้งดี เด้งเด้ง ไส้ อืม อืม ไส้มันนุ่มๆเลย อืม หมูกับเลือด อืม อืม เลือดร้อนมาก <laughs> เลือดเขาอมความร้อน กินหมูสับสะใจเลย ยังไปต่างจังหวัดยังเจอนะฮะเจอที่แบบ ใส่แต่หมูชิ้นน่ะหมูสับหายไป อืม แต่ก็เห็นน้อยลงนะ เดี๋ยวนี้ หมูสับที่หายไปเริ่มกลับมาละเพราะว่า คนก็จะรู้ว่า คนก็จะนิยมชอบทานหมูสับอะจนมี สังเกตไหมล่ะเวลา คนทำคอนเทนต์น่ะหรือว่าร้านไหนที่ดังๆอะนะเขาจะปั้นหมูก้อนใหญ่ๆแล้วที่เห็นมาออกรายการ ปั้นหมูก้อนเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยอะ มีร้านหนึ่งที่อยู่ตลาดพลูอะหมูก้อนเท่านี้อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่มาดังเลย เนี่ยอิทธิฤทธิ์ของหมูสับที่หายไปนะ อืม กินแบงค์หลายคำแล้วไม่หมดสักทีฮะ ตักคำใหญ่ๆเลย น้ำส้มมา ต้องกินแบบนี้ กินมือเดียวเมื่อกี้นี้ไม่อร่อยต้องกินยกถ้วยยกชามอย่างนี้ฮะ จำไม่ได้ นึกว่าเขาเปิดประมาณ6 โมงกว่าๆ7 โมง แต่เจรัตบอกว่าตี 5หรือว่าเป็นเฉพาะวันนี้ไม่รู้นะ เพราะวันนี้เป็นวันไหว้ไงเจรัตบอกมีออเดอร์เยอะ ขอกินผักหน่อย ที่จริงผมชอบ ชิงชูฉ่ายนะ อาจจะเป็นเพราะว่า มันหาทานไม่ได้ในแถวแถวภาคกลางแถวกรุงเทพนะ แต่ถ้าเกิดผมไปทางเหนือเนี่ยผมจะ ได้กิน ชิงชูฉ่าย แต่อันนี้ก็ตำลึงเต็มๆฮะก็มีประโยชน์ตำลึง เครื่องจี้มา หมูมา คือบอกว่าที่จริงวันนี้เมื่อตอนตี 2:30อยู่ที่ร้านเจออสแล้วนะ วันนี้วันไหว้เจออสเขา ทำไก่ไง ไก่ต้มไก่สาว แต่เป็นการ ทำไก่ไหว้นะ ไม่ใช่ต้มไก่เพื่อ เอาไปกินเป็นปกตินะหรือไปทำกับข้าวแต่เป็นการต้มไก่แบบไก่ไหว้ เพราะนั้นมันไม่ใช่สูตรในการทำทั่วไป มี FC เข้ามาดู คือแกทำทุกศาสตร์จีนทุกตรุษจีนน่ะ เขามาดูว่าไม่น่าจะสุก 100% ไก่ไหว้เนี่ย เขาทำเพื่อวางขายนะให้สวยๆ ให้หนังสวยๆเหลืองๆ คนเอาไปไหว้อะเวลาคนเขามาซื้อไก่ไหว้อะเขาก็จะ เดินดูนะไหนหนังแตกๆดำๆกระดำกระด่างนะเขาก็ไม่ซื้อหรอก เพราะว่าการไหว้เขาก็ต้องการความสวยงาม ให้เจ้าอะเนาะเจ้าก็จะได้ แล้วเขาจะได้เกิดชาติหน้าฉันใดก็ จะได้สวย เหมือนกับของไหว้ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สูตรวิธีต้มไก่เพื่อไปไหว้เพื่อวางขาย หรือจะไปต้มเองให้สวยๆ ก็ไปดูของเจ๊ออสนะฮะ เพราะว่าส่วนมากอะ ไหว้เสร็จ พอจะไปกิน ก็นึ่งต่อ หรือไม่ก็สับแล้วก็ไปคั่ว ไปทำกับข้าวอื่นหรือว่าไปคั่วเค็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็โดนความร้อนก็สุกเพิ่ม สุกมากกว่า หรือคงไม่มีใครมั้งที่บอกไหว้เสร็จแล้วไก่มาสับๆแล้วกินเลยเนาะ กินเหนื่อย ทีนี้กินไม่หมด สาวๆที่กินไม่เยอะนะ ถ้วยเดียวเนี่ยล้อมวงกินกัน3 คนได้นะ มากินร้านเจ๊รัตน์เมื่อไหร่เนี่ย เบื่อเลือดหมูไปเลย3 วันน่ะ เพราะว่าได้กินเยอะได้กินสะใจ เนี่ยไม่หมดสักอย่างเลือดก็ยังไม่หมดไส้ก็ยังไม่หมดเที่ยงจี้ยังไม่หมดหมูสับก็ยังเต็มชามอยู่เลย ไส้อ่อน นี่ถ้า เจ๊รัต ยุให้แกทำอีกอย่างนะ แกอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยอร่อยแล้ว แต่ว่า ถ้าเจ๊รัตทำ เพิ่มแค่ ผักกาดดองอ่ะ แล้วทำเป็นตือฮวนนะ อร่อยมากเลยเพราะว่าน้ำซุป ก็ดี ตัวไส้ ตัวเครื่องในเนี่ย แกทำอร่อยหอม แต่อาจจะเพิ่มความยุ่งยากครับ สงสัยน้ำซุปคงกินไม่ไหวอ่ะ อิ่มอ่ะแต่ว่ายังอร่อยอยู่ เดี๋ยวสั่งกลับไปฝากพี่โดครูตั๊กถุงหนึ่ง แต่ต้องไปบอกว่า ทำน้อยๆนะอย่าทำเยอะกินไม่หมดเสียดาย เพราะว่าก็เอากับข้าวเจออสมาหลายอย่างเหมือนกันฮะ อร่อยอิ่ม ให้เยอะจนกินไม่หมด นั่งกินไปก็ชมวิวริมถนนไปฮะ คนไทยไม่ชอบนั่งชมวิวอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าเป็นเพราะอยู่ประเทศตัวเองแต่ผมเห็นฝรั่งที่มาเขาก็ชอบนั่งแบบเนี้ย ก็นั่งมองนู่นมองนี่ไปฮะ อิ่มแต่ว่าอร่อยหยุดไม่ได้ฮะก็ เหลือน้ำไว้ กินเนื้อจนหมดเสี่ยงจี้ทุกอย่างหมดครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เจ๊ออส เจ๊ออสเจ๊รัต ไม่รู้พูดไประหว่างกินนี่มีหลุดเป็นเจ๊รัตเป็นเจ๊ออสด้วยหรือเปล่านะ ข้าวติดปาก ไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เดี๋ยวสั่งให้ ไปฝากครูตั๊กกับพี่โดโด อิ่มมาก <laughs> อิ่มมากอร่อยมากสะใจไม่ได้กินนาน
<laughs>
ให้เยอะนะจนกินไม่หมดอะแต่ว่ามันหยุดไม่ได้ไงมันอร่อย
ค่ะ ต้องให้หมดใช่ไหม
ต้องให้หมดแต่ว่าน้ำเหลือ เดี๋ยวเอาไปฝาก
หมูสับไส้เลือด
พี่โดโดกับ ครูตั๊กเนาะใส่ถุง
ได้ค่ะ
ไม่ต้องพิเศษนะธรรมดา
หมูสับไส้เลือด
เพราะว่าแม่ลูกเขา กินไม่เยอะ
มาลูกไป
นานๆนานๆมาเจอทีคุยกับ FC หน่อยเอา
ค่ะ
สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงตอนนี้เชิญชวน
ใคร เชิญชวนคนเยอะ
มาได้เหมือนเดิมใช่ไหม
มาได้เหมือนเดิมเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ไม่ค่อยได้ขายแล้วค่ะเพราะว่าลูกน้องไม่มี
ที่เมื่อก่อนเพิ่มวันจันทร์แต่นี้วันจันทร์ไม่ได้ขายแล้ว
ใช่ เอาอะไรนะหมูสับกับอะไรนะลูก เลือดหมูสับเสี่ยงเจ
แล้วปกติกี่โมงถึงจะผิดหวังเนี่ย ขายอยู่ถึงกี่โมง
ประมาณ10 โมงของก็เริ่มหมดแล้วค่ะ
ยังมาได้ไหมล่ะ10 โมงสมมุติ
แก้วแก้ว
10 โมงนี่ได้เนาะพอได้อยู่
10 โมงได้อยู่ค่ะ
แต่อย่าให้เกินเที่ยงเนาะประมาณนี้เนาะ
ไม่ได้เลยพอเริ่ม11 โมงก็ของหมดแล้วค่ะ
11 โมงก็เริ่มเก็บร้านแล้วเนาะ
เขาถ่ายอยู่
มาให้หายคิดถึงนะฮะ
ของครูตั๊กใส่น้ำหรือแยกคะ
เจรัต แยกไปก็ได้ครับไม่รู้เขาตื่นยังไง
เอาของครูตั๊กมีอะไรมั่งคะ
ก็หมูกับเลือดเท่านั้นแหละ
หมูกับเลือดเนาะ
หมูกับเลือดเท่านั้นแหละ ก็กินกันแบบเด็ก
แล้วของโดโด้อะ
ๆก็นี่อันเนี้ยถุงเดียวกันให้กินถุงเดียวกัน
ถุงเดียวกัน
ถุงเดียวเอาถุงเดียวถุงเดียว
หมูกับเลือดเลยเหรอหมูชิ้นเอาไหม
ใช่ใช่ ไม่
ไม่เอาเนาะ
นี่ฮะลูกค้าเนี่ย
เอาเลือดด้วยนะครู
ตอนนี้8 โมงจ้ะหมูกับเลือดจ้ะ ตอนนี้ที่นั่งก็เต็มเนาะ ลูกค้า ผมไปนั่งกินแป๊บเดียวจะครึ่งหม้อแล้วน้ำนะ
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะเสียดาย
สองคนนะ
<laughs> ไปครับงั้นก็คงประมาณนี้ครับมาให้ FC หายคิดถึง
นะ
ขอบคุณเจรัตครับเดี๋ยวจ่ายตังค์สวัสดีครั
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะ
บ